สวัสดีครับ หนุ่มออนทัวร์ครับ วันนี้เราพา ทุกคนมา งานวิ่ง กันดุ ครั้งที่2สนามที่2นะครับที่ หาดแหลมกุ่ม อำเภอทับสะแกนะครับซึ่งเมื่อคราวที่แล้วนี่เราก็ ไปวิ่งกันที่ ป่าน้ำปราณนะครับ อำเภอปราณบุรีครับ เมื่อวันพุธ ที่ 14 ที่ผ่านมาวันนี้วันที่ 21 นะครับเราก็ มาเจอกันที่สนาม หาดแหลมกุ่มครับ เดี๋ยว พุธหน้าถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าเป็นของอำเภอหัวหินนะ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกที ว่าที่ไหนแน่วันนี้วิ่งระยะทาง รู้สึกจะ5 กม.จำไม่ได้ ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดเลยครับ วันนี้จุดสตาร์ทเราอยู่ที่ ตรงช่วงหาดแหลมกุ่มและเดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งเลาะมาทาง ชายหาดทะเลครับทาง วิ่งมาทาง หาดทรายเลยอะ หาดทราย เนี่ยเรามาถึงบริเวณที่ ลานกิจกรรมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดู ว่า แบบจะเป็น ยังไงแบบไหนมั่ง วิ่งยังไงไปยังไงแต่ว่าออกมาทาง ชายหาดทะเลนะ เดี๋ยวไปเอาของลงก่อน แล้วก็ เพียบครับ ดูกันว่า ของเราจะลงวางไว้ไหน นี่แหละ เดี๋ยววางของไว้ไหน นักวิ่ง จาก ป่าน้ำปานนะครับ แยกกุยบุรี ถึงแล้ว
4 3 2 1 ค่ะ4 3 2 1 ค่ะ4 3 2 1 อีกครั้ง4 3 2 1 ขอเสียงหน่อยแล้วมา ภูเขา เสียงหน่อยเร็ว ล้างออกล้าง เตรียมค่ะ เดี๋ยวพี่ไม่ไหวค่ะ
ตามนี้เลยครับ พุธหน้าไปหัวหินนะครับแล้วสนามที่4กลับมาที่อำเภอเมืองนะครับเพราะฉะนั้นใครมาสนามทับสะแกเป็นครั้งแรกยกมือครับ พี่มีสนามหน้าพี่พลาดไม่ได้เลยนะ ตั้งแต่หัวหินเป็นต้นไป ถ้าพี่มาสนามนี้ยังมีสิทธิ์ให้พี่ยืดหยุ่นได้ นะครับดูนะพี่มาสนามทับสะแกเป็นสนามที่1พี่ยังมีช่อง
ดีดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากจะมองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้มันนานแค่นั้นก็ดีใจ ฉันจะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสร้างให้รอยช้ำจางหาย ให้สายยิ่งสวย ดีดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจ
ธงรักสุขภาพนะ สุขภาพดี วิถีคนประจวบนะ ภาพดีวิถีคนประจวบ นะครับอบจ.เทศบาลแล้วก็อบต.แล้วก็ หมู่บ้านชุมชนอีก495หมู่บ้านชุมชนนะครับ ไม่รู้ไปไว้ที่ไหนนะเดี๋ยวผมจะไปตรวจหมู่บ้านนะ <laughs> เอาธงผมไปเก็บซุกไว้ที่ไหนนะเอามาติดนะครับเดี๋ยวฝากท่านนายอำเภอด้วยนะ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในระดับอำเภอ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีเข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า 1,575 คน ระยะทาง 5.5 กิโลเมตร มีและประเภทแฟนตาซี 10 รางวัล โดยได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารและสมาชิกองค์กรปกครองท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตร
สุขภาพดี วิถีคนประจวบนะ ภาพดีวิถีคนประจวบ
โอ้โหครับแม่อีกหนึ่งภาพเลยครับ โอ้เห็นคนทับสะแกมีสุขภาพแข็งแรงเลยครับ โอ้อยากให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นทุกหมู่บ้านทุกตำบล อย่างน้อย3 วันต่อสัปดาห์ เชื่อว่าพวกเราห่างไกล ACD แน่นอนครับ เอาให้หมอพยาบาลได้มีเวลาพัก ดูแลร่างกายกันครับ ออกกำลังกายด้วยกันกิโล2 กิโลใครไหวก็5 กิโลนะครับ เอาครับ ขอบคุณสสสด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไม่สูบไม่ดื่ม เอาละครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยพลถือธง หลังจากพลถือธง เราเก็บขึ้นรถเลยนะครับเนื่องจากว่าที่นี่ อาหารนะครับ ได้พี่ๆลองวิ่งให้ผ่าน2ชิ้นดูก่อนนะครับเก็บระยะนะครับระยะ2กิโลดูก่อน ส่วนที่เหลือถ้าจะเก็บเสร็จแล้วนะ
เร็ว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 
พี่ๆครับพี่ๆไม่อยู่หน้าธงนะ เดี๋ยวพี่ๆอยู่หลังหน้าธงถ้าหลังธงนี่เขาเก็บหมดเลยนะ เอา ถูกต้องวิ่งไปครับวิ่งไป อยู่หน้าธงก็ได้ เรื่องของขยะอยู่อย่างเชื้อเพลิงเลย นะครับ เดี๋ยวนะชั่วโมงละ3เพลงนะ บรรยากาศแบบนี้ต้องวิ่งอยู่แล้ว
รองตุ๊กเข้าใจทำ
สินค้าจากชุมชนครับ มาออกแบบ ใส่ดีไซน์เข้าไปครับเพิ่มมูลค่า upcycling ขึ้นมาเลยครับและเป็นงาน handmade ด้วยโอ้น้องๆ39โอ้โห โอ้โห และชนะเลิศ overall ชายโอ้โหนี่เขาคัดไซส์มาหรือเปล่าครับ ท่านรองว่าใหญ่แล้วนะครับ โอ้โห นี่และที่สำคัญครับมีอีกสินค้าด้วยของแท้น้ำปลาวังใต้ด้วยครับเอาละครับ overall ชายถ่ายรูปเลยครับ ครับต่อไปครับ overall หญิงครับ โอ้หัวหินเขาจะครับ โอ้ชอบมากครับการดีไซน์ถ้วยรางวัลแล้วก็เอาสินค้าชุมชนมาด้วยครับนี่ครับเพิ่มมูลค่า upcycling ขึ้นมาครับ อยากให้มาดูบัตรข้ามโอ้โห และชนะเลิศโอ้ โอ้โหแกวิ่งยังไงครับเนี่ย แกรู้ว่าที่หนึ่งมีน้ำตาโอ้โหพี่ โอ้ ท่านที่สองครับ ปัทมวดีก้อนเมฆครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านที่สามครับคุณขวัญดาวทับสแก เฮ้ยพี่กระโปรงพี่ใส่ถ่านกี่ก้อน โอ้แม่ว่าหินได้ไอเดียเลยครับและลำดับที่8ครับสุวรรณ ได้กล่าวขอบคุณนะครับกับพวกเราที่ได้ร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
จัดกิจกรรมนะครับขอบคุณทั้ง อบต.นาหูกวางที่เป็นเจ้าภาพหลักเจ้าของพื้นที่ท่านกำนันตำบลนาหูกวางนะครับในการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆที่รองรับท่านนะครับอันนี้ก็ถือว่าขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ ต่างอำเภอนะครับมาพื้นที่ทับสะแกนะครับซึ่งมีพื้นที่ที่มีความสำคัญ ถ้าท่านอยาก ชอบบรรยากาศ ทะเลเงียบสงบสะอาดปลอดภัยต้องมาที่ทับสะแกนะครับเป็นพื้นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาสนับสนุนการท่องเที่ยวของ อำเภอทับสะแกนะครับเรามีสินค้ามากมายที่ท่านจะจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วเรามีโรงแรมที่พัก 23 แห่งตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักหมื่นนะครับที่จะบริการท่านนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายขอขอบคุณทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับในการจัดกิจกรรมตรงนี้ความสำเร็จทุกอย่างนะครับก็มอบให้ทีมงานทุกคนนะครับที่ทำให้การจัดกิจกรรมตรงนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณผู้บริหารระดับจังหวัดนะครับที่สนับสนุนในการจัดกิจกรรมนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ วิ่งกันดูนะครับแทร็ก3ที่จะเกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินซึ่งทางเราก็จะส่งไม้ต่อให้กับอำเภอหัวหินไปดำเนินการกิจกรรมและก็เชื่อว่า จะประสบความสำเร็จและขอเชิญท่านนะครับไปร่วมกิจกรรมครั้งที่3
ครับเราไปครับเดี๋ยวเราจะได้ฟังความพร้อมในสนามถัดไปแท็กที่3โอกาสนี้ขอได้เชิญครับท่านนายอำเภอหัวหินครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านอภิดาสุขใจ ท่านนายอำเภอทับสะแก พี่น้องนักวิ่งทุกท่านทุกคนนะครับ สนามหน้าวันที่ 28 นี้นะครับ เจอกันที่อุทยานราชภัฏนะครับ วิ่งมหากรรมในการสร้างสุขภาพ และสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะเห็นองค์รูปพระบรมราชาอนุสาวรีย์ของ กษัตริย์ 7 กษัตริย์ นะครับ เราจะรำลึกถึงพระองค์ท่านในขณะที่เราวิ่งไปสร้างสุขภาพสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เจอกันที่หัวหินแท็ก 3 ครับ
อาจารย์ครับ สุขภาพดีจากอำเภอทับสะแกจะเข้าสู่อำเภอหัวหินครับ 5 4 3 2 1 ครับ เจ้าที่บันทึกภาพเอาครับปรบมือเลยครับ แม่ เห็นพลังเลยครับของการส่งมอบได้บนเวทีครับเดี๋ยวให้ช่างภาพ
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ถ้าฉันยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ แต่ถ้าฉันยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม อย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกิน ให้คนอย่างฉัน ฝันดีกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ